ทั้งที่ยัง hangover ยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้น ทดเอาไว้ในใจทำไมเธอถึงไม่รั้งฉัน เคยรักกันมาเท่าไหร่มันคงเป็นเรื่องที่เพ้อฝัน แล้วเธอคิดยังไงกับเรื่องบาดใจเธอซ้ำๆเอาเป็นว่าฉันเองไม่ดี ไม่พร้อมเหมือนใครอื่นมีเธอไม่ต้องดันทุรังทำไมมีฉันมันคงจะดี ต่อไปนี้ถ้าเธออยากลืม ฉันก็จะไม่ฝืน ปล่อยให้หายไปรักเผาใจฉันยังกับฟืนก็มาช้ำใจแบบหลายทาง ทุกข์ทนกว่าจะหายนาน รู้เลยเธอไม่ต้องการฉันรู้เลยตั้งแต่เมื่อวานเจ็บเท่าไรยังไม่พอ ช่างมันไม่อยากขอ สายตาที่เลอะเลือนพาหัวใจมันหม่นหมอง